สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังพี่ดาวนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ชัยมงคลนะครับ ผมอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแม่แม่ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณคุณแม่นัฐานะครับ ผมที่ได้ มอบคะแนนนะครับ ผมมาร่วม สมทบทุนนะครับ สร้างบ้านให้กับ พ่อชัยมงคลนะครับ ผมพี่ชัยมงคลนะครับ ผมแล้วก็พายน้ำแตงนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณคุณแม่นัฐามากๆเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวก็จะทำการมอบให้กับควานสวรรค์เลยนะครับผม
ครับขอบคุณคุณแม่นัฐามากๆนะครับ คุณแม่นัฐานะครับ ที่มาร่วมเป็นสะพานบุญนะครับ สร้างบ้านให้กับน้องชัยมงคลกับน้องแตงนะครับ ก็ยังเหลือสองเชือกของเรานะครับ ที่ยังไม่มีบ้านอยู่นะครับ ผม เพื่อนๆก็มีกันอยู่ครบแล้วนะครับ ผม ก็อยากจะให้ได้ไวๆดูครับแม่ถาครับ ผมอยากจะให้ไวๆอยากจะให้เสร็จ ก่อนฝนยิ่งดีเลยครับ ผมนะครับ ผมแต่ก็ จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ ผมก็ขึ้นอยู่กับแรงศรัทธาแรงเชียร์จากคุณแม่ทุกท่านนะครับ ผม ก็ต้องกล่าวขอขอบพระคุณคุณโจ้อีกครั้งนะครับ ผมที่เป็นตัวแทนนะครับ
ครับผม
ช่องฟังพี่ดาวนะครับ ที่เป็นตัวแทนนะครับ ผม พาแม่รัฐานะครับ มา เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในการร่วมสร้างบ้านให้กับน้องชัยมงคลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแม่รัฐานะครับ ผม
ครับผมอาการเป็นไงบ้างครับ
อาการวันนี้ก็รู้สึกจะหนักกว่าขึ้นอีกเมื่อวานนิดนึงนะครับ ผมเนื่องจากว่า ช่วงแผลที่เท้าที่มันจะหนักที่สุดนะครับ ที่เท้านะครับเพราะว่า เท้าต้องรับน้ำหนักตลอดนะครับ
นี่นะคะ
ผมรับน้ำหนักตลอดนะครับผม
โอ้เท้าต้องรักน้ำหนักนะคะนี่นะคะนี่ก็
ครับผม
ทำแผลไปแล้วนะคะ เมื่อเช้านี่นะคะ
คุณโจ้ครับขออนุญาตนะครับ
นี่ค่ะ
ย่าครับย่าครับมาครับ
<laughs> เออดูน้องชัยนะคะ ค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ณฐามากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้ลูกๆนะคะ มาร่วมเป็นสะพานบุญนะคะ ร่วมทำบุญนะคะ สมทบทุนสร้างบ้านให้กับพายชัยมงคลนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะเฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ นี่นะคะ โอ้
ตอนนี้เป็นไงคุณหมอล้างแผลแล้วใช่ไหมครับ
ก็
ตอนนี้คุณหมอมาล้างแผลแต่เช้านะครับ มาทำแผลแต่เช้านะครับผมล้างแผลแล้วก็ฉีดยาให้นะครับ ผม
โอ้ฉีดยาให้ด้วย
ฉีดยากันบาดทะยักฉีดยาแก้อักเสบ นะครับ ผม
อ๋อ
แล้วก็อีกเข็มหนึ่งนะครับ ผมก็ รวมทั้งล้างแผลด้วยนะครับผมสามอย่างสี่อย่าง
ค่ะ
นะครับสำหรับให้ทุกวันนะครับ ตามเวลา
โอ
คุณหมอนี่
้
เช้าเย็น
ฉีดทุกวัน
ฉีดทุกวัน
ฉีด
ตามเวลาด้วย
ล้างสามเวลา
ครับคุณหมอบอกว่ายานี้จะฉีด ในระยะเวลาแค่5 วันให้รับแค่5 วัน
ครับ
หลังจากนั้นก็จะดูอาการแบบปกติธรรมดาแล้วก็ล้างแผลธรรมดา
ค่ะ
โอ้นี่นะครับผมก่อนเราจะกลับเราก็ แวะมาดูอาการ พายน้อยชัยมงคลด้วยนะครับผม
งวงใหญ่ขึ้นนะครับ
นี่นะครับผม
งวงโตขึ้นนะครับ
ภายในมงคลนะครับพายน้อยนะครับพายชัยมงคลนะครับ นี่นะครับผมน้องก็มีอาการเจ็บด้านหลังด้วยนะครับผมใช่ไหมควันลิง นี่นะครับผม
เจ็บตรงสะโพกพอดีครับ
โอ้นี่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับผม เริ่มมีอาการที่จะเจ็บด้านบนแล้วนะครับ บนหลังแล้วนะครับผม นี่ก็ นวดน้ำมันนะครับผม น้ำมันเขียวนะครับผม นวดให้น้องอยู่นะครับผม ตรงงวงก็เริ่มที่จะบวมแล้วนะครับผม แล้วมีเจ็บตรงจุดอื่นไหมควรลิงควรทัด
ก็มีแต่ช่วงสะโพกนี่แหละครับ
อ๋อมีแต่ช่วงสะโพกนะครับผม ว่าน้องก็โดนเต็มๆเหมือนกันนะครับผม โดนหลังคาบ้านนะครับผม ทับลงนะครับ ขอให้หายไวๆนะครับ มงคลน้อย นี่นะครับ วันนี้เราก็ได้มา เป็นสะพานบุญนะครับ ให้กับคุณแม่ณัฐฐานะครับผมแล้วก็ได้มาเยี่ยมอาการน้องช้างทั้งสองเชือกเลยนะครับผมพี่ชัยมงคลแล้วก็น้องชัยมงคลนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราก็
ครับผมเรามามอบคะแนนนะครับ
คะแนน
ให้กับบ้านชัยมงคลแล้วก็ต่อไปเราจะไปที่บ้าน
จะไปที่บ้านพังซีนวลนะคะ
พังศรีนวลนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพังศรีนวลนะครับแม่ๆ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้มอบคะแนนให้บ้านชัยมงคลแล้วนะคะเราก็มามอบคะแนนนะคะ ให้กับบ้านพังศรีนวลนะคะ เป็นตัวแทนนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับแม่นัฐฐานะคะ ที่ได้ร่วมสมทบทุนสร้างบ้านให้กับพังศรีนวลนะคะแล้วเราก็จะมอบคะแนนให้นะคะค่ะ
แม่นัฐามากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็อยากได้
<laughs> แม่ศรีนวลอยากได้นะคะ
ให้ความอวยพรให้กับแม่นัฐา
ครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณแม่นัฐานะครับที่ มอบคะแนนให้กับพังศรีนวลเพื่อสมทบทุนสร้างบ้านนะครับ ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเย็นเป็นสุขนะครับค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยนะครับ แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้พ่อประกำช้างนะครับปกปักรักษาท่านตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ณฐามากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้ลูกๆนะคะ ร่วมเป็นสะพานบุญนะคะ ร่วมบุญนะคะ สร้างบ้านให้กับพังศรีนวลนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โอ้เจ๊จะได้มีบ้านอยู่แล้วนะคะแม่ๆ พังศรีนวลนะคะ ก็จะได้มีบ้านอยู่แล้ว วันนี้อยู่ข้างนอกนะคะ อากาศลม นะคะ ลมแดงแต่ก็มีเพื่อนๆนะคะ เยอะเลยนะคะแม่ๆโอ้ หลายเชือกนะคะ พังน้องส้มนะคะ พังโมเย พังแม่มูลนะคะ พังดีวาพังบุญมีนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นสีนวลนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ คุณยายอะไรนะ คุณยายทองดีนะคะ คุณยายทองดีนะคะ อันนี้ไม่มีเดทนะคะแม่ๆควานเขาก็เหมือนกับจะเอามาไว้ที่นี่นะคะ ต่อไปสีนวลก็มีบ้านแล้วก็น่าจะอยู่บ้านเนาะทีนี้โอ้ สีนวล บ้านก็จะสำเร็จแล้วนะคะ เสร็จสิ้นนะคะ ซุ้มท่าทรายของเรานะคะ น้องช้างก็ใกล้จะมีบ้านเกือบครบทุกเชือกแล้วนะคะ แม่ๆ โอ้ดูสีนวลนะคะ
ครับ
โยกโยกเลยนะคะ
นี้ก็ได้มาเป็นสะพานบุญนะครับแม่ๆให้กับ แม่นัฐานะครับผมสองบ้านนะครับ บ้านพี่ชัยมงคลแล้วก็ บ้านพังศรีนวลนะครับผม
สมทบทุน
บ้านละ 1,000 คะแนนนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแม่นัฐามากๆเลยนะครับ ผมที่ได้ให้ลูกๆนะครับ มาเป็นสะพานบุญนะครับผมได้ สร้างบุญกับคุณแม่นะครับ ผมก็ขอให้คุณแม่นะครับ มี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคุณแม่อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ร่ำรวยๆเฮงๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ ผมบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ผมก็ขอให้ครอบครัวของคุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆทุก ๆ ท่านด้วยนะคะ ที่ได้ร่วม ทำบุญกับลูกๆนะคะ ร่วมสมทบทุนสร้างบ้านนะคะ ให้กับน้องช้างทุกๆเชือกนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆทุก ๆ ท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ